ล่าสุด JBL ได้ปล่อยหูฟังรุ่นใหม่ในตระกูล Tune Series ออกมาทีเดียวถึง 3 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ JBL Tune Flex 2 JBL Tune Buds 2 และก็ JBL Tune Beam 2 ใครที่กำลังมองหาหูฟังดีไซน์เท่ฟีเจอร์ครบที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณห้ามพลาดนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ไปดูกันครับว่าแต่ละรุ่นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไป ด้วยความที่ JBL Tune Series 2 เนี่ยเป็นหูฟังที่ออกแบบมาให้ใหม่และดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะไปเจาะลึก detail ของแต่ละรุ่นกันเลยครับ โดยหูฟัง JBL Tune Series 2 ทั้ง 3 ตัวจะมีสีสันมาให้เลือกทั้งหมด 6 สี แบ่งเป็น 2 สไตล์ก็คือ Solid Edition ที่จะมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีใหม่ล่าสุดสี Turquoise และ Ghost Edition ที่จะมีสี Ghost Black Ghost White และ Ghost Mauve ที่จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะชอบลุคเรียบเท่หรือว่าลุคใสๆก็เลือกได้ตามใจเลยครับ มาพูดถึงดีไซน์ของหูฟังทั้ง 3 รุ่นกันก่อนนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ JBL Tune Flex 2 รุ่นนี้ออกแบบมาในสไตล์ earbud นะครับ ที่ออกแบบมาให้ใส่สบาย น้ำหนักเบา พกพาง่ายสุดๆ เหมาะสำหรับสายที่ชอบฟังเพลงนานๆ ตลอดทั้งวันนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ ตัวหูฟังแต่ละข้างเนี่ยหนักเพียง 4.2 กรัมเท่านั้น ส่วนตัวเคสเนี่ยเบาเพียง 33 กรัม หูฟังรุ่นนี้ถึงจะเป็น earbud แบบเปิดโล่ง แต่ว่าเขาแถม ear tip แบบ in-ear มาให้ในกล่องด้วยนะครับ มีให้เลือกถึง 3 ขนาด ใครที่อยากใส่เพื่อความกระชับมากขึ้น หรือว่าลดเสียงรบกวนรอบข้างลง ก็เปลี่ยนใส่จุกแบบ in-ear ได้เลย ปรับได้ตามสไตล์คุณเลยครับ มาต่อกันที่รุ่นที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ JBL Tune Buds 2 ที่มาในสไตล์ In Ear ตัวหูฟังมีน้ำหนักข้างละ 5.5 กรัม ส่วนเคสชาร์จอยู่ที่ 40 กรัม ก็ถือว่าเบาเลยนะครับ พกพาง่าย แล้วก็ดีไซน์ทำออกมาลงตัว เรียกได้ว่าใส่แล้วดูแนบเนียนไปกับหูเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความคล่องตัว ใช้ฟังเพลงระหว่างเดินทาง หรือว่าจะใช้ฟังในออฟฟิศเนี่ยก็ดูเนียนตาเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับกับ JBL Tune Beam 2 รุ่นนี้เป็นหูฟัง In Ear เหมือนกับ Tune Buds 2 แต่จะมีก้านหูฟังคล้ายกับดีไซน์ของ Tune Flex 2 ในแง่ของการใช้งานก็ถือว่าได้ทั้งความกระชับจากจุกแบบ In-ear แล้วก็ความสะดวกในการสวมใส่จากก้านหูฟัง น้ำหนักของหูฟังอยู่ที่ข้างละ 10 กรัมนะครับ ส่วนเคสชาร์จหนักประมาณ 42 กรัม ถึงจะหนักกว่ารุ่นอื่นนิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เบา พกพาง่าย และก็ดีไซน์ดูพรีเมียม เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบใช้งานหูฟัง In-ear แบบมีก้านนะครับ มาดูที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ หูฟังทั้ง 3 รุ่นมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.3 มีฟีเจอร์ Multi-Point Connection และ Fast Pair ครบเลยครับ โดย Multi-Point Connection จะสามารถให้คุณเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับอุปกรณ์บลูทูธได้พร้อมกันถึง 2 เครื่อง เช่นคุณกำลังดูวิดีโอบนแท็บเล็ตอยู่ แล้วมีสายเข้าจากมือถือ หูฟังก็จะสลับไปยังโทรศัพท์โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องตัดการเชื่อมต่อให้ยุ่งยาก นอกจากนี้ยังรองรับ Fast Pair by Google ที่เพียงแค่เปิดฝาเคสใกล้กับอุปกรณ์ Android ก็จะมีหน้าต่าง Pop up ขึ้นมาให้เชื่อมต่อทันที สะดวกรวดเร็วมากครับ ทีนี้เรามาดู driver หูฟังของทั้ง 3 รุ่นนี้กันบ้างนะครับ โดยหูฟังทั้ง 3 รุ่นนี้ใช้ driver หูฟังเป็นแบบ dynamic โดย JBL Tune Flex 2 จะมี driver 12 มิลลิเมตรส่วน JBL Tune Buds 2 และ JBL Tune Beam 2 จะมี driver 10 มิลลิเมตรอธิบายง่ายๆก็คือ driver 12 มิลลิเมตรใน JBL Tune Flex 2 จะให้เสียงเบสที่กว้าง เวทีเสียงที่โปร่งสบาย ด้วยความที่หูฟัง earbud ไม่ได้ซีลหูสนิททำให้เสียงมีพื้นที่กระจายมากขึ้น แต่รายละเอียดเสียงจะไม่คมชัดเท่าแบบ in ear ส่วน driver ขนาด 10 มิลลิเมตรของ JBL Tune Buds 2 และ JBL Tune Beam 2 ให้เสียงที่มีรายละเอียดมากกว่า โดยเฉพาะย่านเสียงกลางและเสียงสูง เพราะหูฟังแบบ in ear ซีลกับรูหูได้สนิททำให้เสียงเข้าถึงหูได้ตรงและชัดเจนกว่า เสียงเบสลึกและแน่น แม้ driver จะเล็กกว่า แต่เพราะการซีลที่ดีทำให้ฟังเพลงได้ชัดเจน แม้อยู่ในที่เสียงดัง สรุปก็คือถ้าชอบเวทีเสียงกว้างๆ ฟังโปร่งสบาย ก็ให้เลือกไปที่ driver 12 มิลลิเมตรอย่าง JBL Tune Flex 2 แต่ถ้าชอบเบสลึกๆ รายละเอียดดีๆ ก็ให้เลือกไปที่ driver ขนาด 10 มิลลิเมตรอย่าง Tune Buds 2 และก็ Tune Beam 2 นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องของเสียงนะครับ โดยหูฟังทั้ง 3 รุ่นมาพร้อมกับเทคโนโลยีเสียง JBL Pure Bass Sound ตามแบบฉบับของ JBL คือจะฟังเพลง ดูหนัง หรือว่าเล่นเกม เรื่องเบสเนี่ยบอกเลยว่าเก็บครบ และมี JBL Spatial Sound ที่ช่วยเปลี่ยนเสียงสเตอริโอที่เข้ามาให้กลายเป็นเสียงที่สมจริงแบบ 360 องศา หูฟังทั้ง 3 รุ่นรองรับ Hosenify 3.0 ปรับแต่งเสียงให้เหมาะสมกับผู้ใช้แต่ละคนผ่าน JBL Headphone App โดยสามารถสร้างโปรไฟล์การฟังที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณ โดยขั้นตอนการทำให้เราแตะค้างไว้จนกว่าจะไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ปล่อย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วตัวแอปก็จะให้เราเปรียบเทียบเสียงก่อนและหลังการตั้งค่าให้ฟังด้วยนะครับ โดยเสียงจะถูกปรับให้เหมาะกับหูของแต่ละคนได้อย่างแม่นยำที่สุดครับ ทั้ง 3 รุ่นมีระบบการตัดเสียงรบกวนแบบ Adaptive Noise Cancelling with Smart Ambient ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือถ้าคุณต้องการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก ก็สามารถปรับให้ได้ยินเสียงรอบข้างให้มากหรือน้อยก็ได้ตามที่ต้องการ Ambient Aware ให้คุณควบคุมระดับการได้ยินเสียงจากภายนอกได้อย่างอิสระ จะเลือกได้ยินเฉพาะเสียงสำคัญ หรือว่าจะตัดออกทั้งหมดก็ทำได้ง่ายๆ และ Talk Through ฟีเจอร์ที่เหมาะกับคนที่ต้องการสนทนากับคนรอบข้าง โดยไม่ต้องถอดหูฟังออก สามารถคุยได้สะดวกและชัดเจน แต่ JBL Tune Flex 2 จะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Ear Tip Sound Setting ไว้สำหรับเวลาที่เราเลือกจุกหูฟังแบบ Open Ear Tip หรือ Sealing Ear Tip โดยปกติถ้าแบบ Open Ear Tip แถบการตั้งค่าระดับการตัดเสียงรบกวนจะมี 6 ระดับ แต่ถ้าเป็นแบบ Sealing Ear Tip ระดับการตัดเสียงรบกวนจะเพิ่มมาเป็น 7 ระดับ ดังนั้นถ้าเราใช้จุกหูฟังแบบ Sealing Ear Tip จะทำให้การตัดเสียงรบกวนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยหูฟังทั้ง 3 รุ่นจะมีไมโครโฟนทั้งหมด 6 ตัว แบ่งเป็นข้างละ 3 ตัว เป็นไมโครโฟนแบบ Beamforming 2 ตัวทำหน้าที่รับเสียงของคุณเพื่อการสนทนาที่ชัดเจน แล้วก็มีไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวที่จะใช้สำหรับฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนนะครับ สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนของ JBL Tune Flex 2 สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนของ JBL Tune Beam 2 สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนของหูฟัง JBL Tune Buds 2 ในส่วนของแบตเตอรี่หูฟังทั้ง 3 รุ่นสามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 48 ชั่วโมง โดย JBL Tune Flex 2 ถ้าชาร์จเต็มหูฟังจะใช้งานได้นานถึง 12 ชั่วโมง ในกรณีที่ไม่ได้เปิดโหมดตัดเสียงรบกวน และสามารถชาร์จจากเคสได้อีก 3 รอบ รวมทั้งหมด 48 ชั่วโมง แต่ถ้าเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนจะใช้งานได้นาน 8 ชั่วโมง และชาร์จจากเคสได้อีก 3 รอบ รวมเป็น 24 ชั่วโมงครับ ส่วน JBL Tune Buds 2 และ JBL Tune Beam 2 ถ้าชาร์จเต็มหูฟังจะใช้งานได้นานถึง 12 ชั่วโมง และสามารถชาร์จจากเคสได้อีก 3 รอบ รวมเป็น 48 ชั่วโมง เหมือนกับ JBL Tune Flex 2 แต่ว่าถ้าเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนจะใช้งานได้นาน 10 ชั่วโมง และชาร์จจากเคสได้อีก 3 รอบ รวมเป็น 30 ชั่วโมงเลยครับ การชาร์จแบตก็ชาร์จผ่านสาย USB Type C และหูฟังทั้ง 3 รุ่นสามารถกันละอองน้ำและฝุ่นได้ในระดับ IP54 ถือว่าเป็นระดับมาตรฐานของหูฟังในตลาดครับอ๋อและอีกเรื่องหนึ่งคือ JBL Tune Flex 2 เพิ่มพื้นที่หน้าสัมผัสสำหรับการชาร์จไฟให้กว้างมากยิ่งขึ้น เพื่อลดปัญหาการชาร์จไฟไม่เข้าและสัญญาณไม่ตัดตอนปิดฝา สรุปเลยนะครับ JBL Tune Flex 2 เป็นหูฟัง True Wireless ที่โดดเด่นด้วยความยืดหยุ่นในการสวมใส่ที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกได้ระหว่างแบบ Open Ear เพื่อความสบายในการสวมใส่ หรือว่าจะเลือกแบบ Sealing Ear เพื่อการตัดเสียงรบกวนที่ดีขึ้น และได้เสียงเบสที่หนักแน่นขึ้น และสำหรับ JBL Tune Buds 2 เป็นหูฟังที่ให้เสียงเบสหนักแน่น ตัดเสียงรบกวนได้ดี สวมใส่กระชับ เหมาะสำหรับการฟังเพลง คุยโทรศัพท์ และก็กิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน รวมถึงการออกกำลังกายที่ไม่หนักมากนัก และสุดท้าย JBL Tune Beam 2 เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาหูฟัง True Wireless ขนาดเล็ก สวมใส่สบาย ตัดเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยม แบตเตอรี่อึด และใช้งานได้หลากหลายในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเผชิญกับเสียงรบกวนบ่อยๆ และต้องการความสะดวกในการพกพาครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาบอกคุณผู้ชมจะเป็นประโยชน์สำหรับการเลือกซื้อหูฟังกันนะครับ สำหรับราคาของ JBL Tune Series 2 ทั้ง 3 รุ่น สีแบบ Solid จะอยู่ที่ 3,990 บาท และสี Ghost Edition ราคาจะอยู่ที่ 4,290 บาท สามารถหาซื้อได้ที่โชว์รูม Mahajak ทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ที่ www.mahajak.com และ www.jblthailand.com นะครับ และสำหรับใครที่ซื้อสินค้าไปแล้วก็อย่าลืมสังเกตสติ๊กเกอร์ Mahajak Plus ที่แปะอยู่ที่กล่องสินค้านะครับ แล้วก็สามารถสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก Mahajak Plus รับสิทธิพิเศษข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ก่อนใคร และก็ยังได้รับสิทธิประกันเพิ่มอีก 3 เดือน เป็น 1 ปีกับ 3 เดือน อย่าลืมสแกนและก็ลงทะเบียนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ